สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิมจิกันนะคะ ที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากมากเลยนะคะ กิมจิเนี่ยซื้อเขาก็แพงๆนะคะ โอ้โห ร้อยกว่า สองร้อย โลนึงเนี่ย สองสามร้อยบาทแพงมากค่ะ เรามีนิดเดียวเอง ได้รสชาติที่ก็ไม่สะปากเราเท่าไหร่ เราก็มาทำกันเองนะคะ มาดูนะคะว่ากิมจิที่เราจะทำมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมี ผักกาดนะคะ ผักกาดอันนี้ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบก็มีนะคะ เกลือค่ะ เกลือ เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเชื่อมสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นไชเท้านะคะ ไชเท้าเนี่ย ประมาณครึ่งหัวนะคะ คือประมาณครึ่งหัว แล้วก็แอปเปิ้ลหนึ่งลูกค่ะ หอมใหญ่ หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็แครอทอันนี้เดี๋ยวเอา หั่นแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปขยำนะคะ แต่ว่าซอยเล็กๆนี่เพื่อจะไปปั่นรวมกันกับ ไชเท้าอันนี้นะคะ แล้วก็มี กุ้งแห้งจริงๆเขาใช้กุ้งดองนะคะ แต่เราไม่มีอะค่ะ เรามีแต่กุ้งแห้ง คือยังไงก็ให้มันมีกลิ่นทะเลนิดนึง เราก็เอากุ้งแห้งไปแช่น้ำนะคะ กุ้งแห้งแช่น้ำแล้วก็นิ่มๆแล้วก็ไปปั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำบ๊วยค่ะ น้ำบ๊วยก็ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมประมาณเจ็ดกีบนะคะ แล้วก็ขิง ขิงก็ประมาณนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ แง่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ แป้งนะคะ อันนี้คุยกันเรื่องแป้งนิดนึง เอ่อท่านใดที่ไม่ชอบความเปรี้ยวนะคะ ก็กลับไปใช้แป้งสาลีได้ แต่ที่บ้านเนี่ยค่ะชอบทานเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ แต่คนที่ชอบเปรี้ยวมากก็น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ อันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้าเพราะเคยทำมาค่ะ มาแล้วก็อร่อยมากค่ะนะคะ ตามนี้ แล้วก็น้ำก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวงเท่าๆกันกับแป้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปกวนรวมกันนะคะอ่าแล้วต้นหอมก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณเอ่อ เจ็ดถึงแปดต้นตามชอบนะคะ มาเลยค่ะ มาทำกิมจิกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ตัด ตัดเอ่อผักกาด ตัดตรงตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ ตัดตรงนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแกะเนี่ยค่ะ เอาส่วนที่เป็นอย่างเงี้ย มันไม่ติดละ ไม่ติดกับกาบแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะคะ ล้างทีละกาบละกาบอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็วิธีการผ่า ผักกาดนะคะ ตรงนี้ดึงออกไปเลยนะคะ วิธีการผ่าเนี่ยค่ะ เราผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าแบบนี้เลย นี่ค่ะ เนี่ยผ่าแค่นี้แล้วเราก็ฉีกออกนะคะ ฉีกอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยฉีกออกให้เป็นสองท่อนเลย นะคะ เห็นไหมคะ ฉีกออกแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องฉีกแบบนี้ด้วย ทำไมไม่หั่นเลย เนี่ยค่ะ มันมีสาเหตุนะคะ ที่มาที่ไป การที่เราฉีกเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีรอยหยักๆ เห็นไหมคะ ฉีกแล้วมันจะเป็นรอยหยักๆ เวลาเราจะเอ่อเอาไปคลุกกับน้ำ ผสมของกิมจิเนี่ยเขาจะติดนะคะเขาจะติดรอยหยักๆอย่างนี้นะคะ สาเหตุที่เราไม่ผ่าเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนำไปล้างแล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็คว่ำไว้ เราจะมาทำน้ำดองกันนะคะ น้ำยะน้ำคลุกอะค่ะ น้ำกิมจินะคะ นี่จะเป็นขั้นตอนของการเอ่อนำเกลือมาใส่นะคะ ก็จะใส่ตามกลีบอย่างนี้นะคะ นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เกลือนะคะ เกลือเนี่ย พอดีไม่มีเกลือเม็ดก็ใช้เกลือเกลือป่นก็ได้นะคะ ใส่ให้ทั่วๆหัวอย่างนี้ค่ะ โรยๆโรยๆนะคะ ใส่ตาม กาบอย่างเงี้ยค่ะ กับกาบอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ให้ทั่วๆนะคะ ใส่ให้ทั่วๆเลย นะคะ ใครมีเกลือเม็ดก็ใส่เกลือเม็ดนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นเกลืออะไร เกลืออะไรก็ได้นะคะ มีอะไรสะดวกอันไหนก็ใส่อันนั้นนะคะ เราทำทานเองเนี่ย โอ้โห ทั้งสะอาด ทั้งเราล้างแบบผักนี่แช่น้ำ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตามกาบ กาบของผักกาดนะคะ ใส่ให้ถึงโคนนะคะ ใส่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทั่วๆ ทั่วๆ ทาทาอย่างเงี้ยค่ะ ทาทาให้เขาทั่วๆ สักพักนึงอะค่ะ พอเก็บไว้สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ เขาก็จะนิ่มค่ะ พอเขานิ่มแล้วเราถึงจะนำเอามาคลุกกับน้ำกิมจินะคะ นะคะ ทาทาอย่างเงี้ยนะคะ ทาให้ทั่วๆ หนึ่งกิโลก็ได้กาบใหญ่เห็นไหมคะ เนี่ย หัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ทำได้โหทานได้ทั้งครอบครัวเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เกลือให้ทั่วๆ ใส่แล้วเราก็ เนี่ยวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ได้สองอันใช่ไหมคะ ที่เหลือก็ทำแบบเดียวแบบเดิมเลยนะคะ เนี่ยใส่แบบนี้ เกลือโรยๆ โรยๆโรยๆใส่ให้ทั่วๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพักสักพักหนึ่งเขาก็จะนิ่มนะใส่ให้ทั่วๆนะคะ ระวังอย่าให้เค็มเกินไปนะคะ เคยมีเพื่อนๆนะคะ ถ้าเอาไปทำแล้วแบบเค็มเกินไป เกลือที่เอามาตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ ประมาณสักครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยใส่ให้ครบๆกาบอย่างเงี้ยค่ะ ใส่โรยๆให้ทั่วๆให้มันครบๆให้โดนเกลือให้ทั่วค่ะ เพราะว่าถ้ามันเค็มเกินไปก็เอาไปล้างน้ำ เพราะเดี๋ยวนี้เราดองเอ่อเราหมักตรงนี้ใช่ไหมคะ หมักเกลือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างนะคะ ก่อนจะใช้ก่อนจะนำเอาไปคลุกกับน้ำกิมจิเราก็ต้องล้างน้ำก่อน เนี่ยค่ะง่ายนะคะไม่ยากเลยเห็นไหมคะ พอทำอย่างเงี้ยให้ครบหมดเลยส่วนเศษที่เหลือๆก็ไม่ต้องทิ้งนะคะอันเสียดายอะค่ะ เนี่ยเอามาเก็บมาทำได้เลย อันนี้พอดีเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลย เกลือใส่อย่างเงี้ยนะคะคลุกๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะคลุกแบบนี้นะคะทั่วแล้วค่ะ ทุกใบเลยเนี่ย ขยำให้ทั่วแล้วก็คว่ำเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคว่ำไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปเอาน้ำเติมน้ำแช่ค่ะใส่น้ำแช่ให้ท่วมๆตรงนี้นิดนึงปล่อยให้เขานิ่มส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ทิ้งนะคะเสียดายค่ะเสียดายเนี่ยค่ะเราก็เก็บดองเหมือนกันนะคะเอาเกลือใส่ให้หมดเลยเนี่ยค่ะใส่ล้วนให้หมด เคล้าไปอย่างนี้หรือเราจะหั่นก็ได้นะคะจริงๆก็ชอบหั่นนะคะเพราะว่าอัน ที่เขาที่ไม่ได้หั่นเนี่ยที่ทำเป็นเป็นกาบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะว่า อันเนี้ยจะเก็บไว้ได้ทานนานๆนะคะมันจะเนี่ยค่ะเก็บไว้ได้ทานนานๆได้แล้วเวลามาทานก็ยังกรอบอยู่ คือไม่ไม่เละนะคะแต่ว่าถ้าเราถ้าเราเนี่ยค่ะเนี่ยใส่เกลือแล้วก็บีบๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรา เอ่อจะทานเลยนะคะเราก็หั่นก็ได้หั่น อันเนี้ยที่เศษๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปหั่นนะคะหั่นหั่นไว้ได้ โอเคนะคะเดี๋ยวไปทำน้ำสำหรับ ดองกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการจะผสมแป้งที่จะทำน้ำกิมจิกันนะคะก่อนอื่นเลยค่ะนี่น้ำนะคะหนึ่งถ้วยใส่ไปเลยนะคะยังไม่เปิดไฟนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดไฟ แล้วก็แป้งแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้หนึ่งถ้วยนะคะใส่ลงไป นะคะแล้วก็ คนค่ะ แป้งยังไม่หมดติดติดถ้วยเทให้หมดเลย ค่ะแล้วก็คนนะคะคนเพื่อที่จะให้แป้งละลายดี นะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตั้งอย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะคนๆไปก่อนนะคะคนๆเพื่อที่จะให้แป้งเนี่ยละลายดีก่อนนะคะแป้งกับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันดีอย่าลืมนะคะถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ไปใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะแต่อันนี้ที่บ้านชอบรสชาติกำลังดีเปรี้ยวนิดหน่อยหวานกลมกล่อมอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้ แป้งข้าวเจ้านะคะอ่าตอนนี้ ได้ เข้ากันได้ดีแล้วนะคะน้ำกับแป้ง นะคะไม่เป็นก้อนแล้วนะคะเราต้องดูให้ดีนะคะว่าเป็นก้อนไหมนะคะถ้าเป็นก้อนเราก็คนคนคนให้หายก้อนตอนนี้ไม่เป็นก้อนแล้วเราก็เปิดไฟนะคะเปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะไฟอย่าแรงนะ ไฟอ่อนๆนะคะเห็นไหมคะไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่แรงนะ ทีนี้ก็คนนะคะคนเรื่อยๆคนอย่าหยุดมือนะคะ คนให้จนกว่าแป้งเนี่ยจะหนืดมือ นะคะ คนไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เราก็จะได้ของอร่อยถูกปากถูกใจทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะคะ แต่ก่อนเป็นคนที่ชอบทานมากเลยกิมจิเนี่ย <laughs> เวลาไปทานบุฟเฟ่ต์ไม่น่าจะได้กำไร เพราะว่าเนื้ออะไรก็ไม่ค่อยทานทานแต่กิมจิเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ กลับมาทำเองอย่างนี้อร่อยแน่นอนนะคะ ก็คนไป คนเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ คนไม่ให้เขา ไม่ให้เขาติดหม้อนะคะ คนเรื่อยๆเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ อย่าให้ติดหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ คนอย่างนี้เลยให้นะคะ ให้แป้งสุกอะค่ะ เหมือนจะออกมาเหมือนแป้งเปียกอะเนาะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่ามันข้นเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้นะคะ นี่น่าจะข้นไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ เติมน้ำหน่อยนึง อ่า นิดเดียวพอน้ำ เติมอีกนิดเดียวพอนะคะ ค่อยๆเติมได้ นะคะ ก็ นี่นะคะ กวนจนแป้งเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปปั่น วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอามาแป้งอันนี้มาผสมนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำส่วนผสมของการทำกิมจินะคะ เอามาปั่นรวมกัน อันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นแครอทที่เราทำฝอยๆไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ไปเลย นะคะ แล้วก็ มีกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม อันนี้ขิงนะคะ ใส่ขิงลงไป ค่ะ ให้หมด ใส่ให้หมด ค่ะ แล้วก็มี อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งดอง <laughs> ไม่ใช่กุ้งดองนะคะ นี่เป็นเราไม่มีกุ้งดอง เราก็ใช้ เอ่อ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งเอาไปแช่น้ำอุ่นให้มันนิ่มๆ นิ่มนิดนึงนะคะ นิ่มๆละนะคะ เอาให้มันมีกลิ่นทะเลนิดนึง ใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยไชเท้านะคะ ไชเท้าที่เราขูดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปปั่นเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามไปด้วย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยทีเดียวเลยนะคะ น้ำตาลทรายที่เราสองช้อนนะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่รวมไปเลย อันนี้ก็เป็นเกลือค่ะ เกลือประมาณสองช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำ น้ำบ๊วยนะคะ น้ำบ๊วยหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่เลยค่ะ เลยนะคะ ทีนี้เราก็ปั่นเลยค่ะ อ๋อ ยังอีกอย่างหนึ่งค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ ค่ะ เนี่ยหอมใหญ่ ใส่ลงไปปั่นเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปปั่นด้วยกันเลย ค่ะใส่หอมใหญ่ปั่นลงไปเลย ก็มีน้ำแฉะๆถ้าน้ำมัน นั่นเกินไปเดี๋ยวเราน้ำเติมนิดนึงได้ ค่ะแค่นี้ อันนี้เราก็ปั่นเลยนะคะลองปั่นดูเลย เดี๋ยวจะเสียงดังเพื่อนๆเดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วให้ดูนะคะว่าออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็มีแอปเปิลด้วยนะคะอย่าลืมลืมไปเมื่อกี้ลืมใส่แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะนี่หั่นเอาไว้แล้วสับละเอียดเลยค่ะแล้วก็กว่าจะได้ถ่ายเขาค้ำไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เลยนะคะปั่นรวมกันไปเลยค่ะ นี่นะคะปั่นเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะสีสันจะเป็นอย่างนี้นะคะเนื้อเนียนๆนะคะอันนี้คือยังไม่ได้ใส่พริกเอ่อพริกป่นเกาหลีนะคะเดี๋ยวไปทำรวมกันแล้วมาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก็จะมาผสม ส่วนทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นแป้งแป้งนะคะแป้งที่เรากวนเอาไว้นะคะแล้วก็จะเอามาผสมกับ น้ำที่เรา ปั่นนะคะน้ำผลไม้ที่เราปั่นไว้นะคะ เนี่ยนะคะน้ำผลไม้ที่เราปั่นไว้นะคะ เอามารวมกันกับแป้ง เทให้หมดเลยเสียดายหอมหอมก็นี่ขนาดยังไม่ได้ ส่วนสัดส่วนอะไรยังไม่ได้คลุกเคล้าอ่ะแค่น้ำ อย่างเดียวนี่ก็เริ่มหอมแล้วนะคะหอมมากด้วย หอมจริงๆอยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงอันนี้ได้ ใส่ มีแป้งกับน้ำผลไม้ไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาใส่พริกป่นนะคะพริกป่นเกาหลีนี่เลยนางเอกมาละ ใส่ประมาณสี่ช้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่ห้าช้อนนะนะคะชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ ความต้องการหรือว่าความชอบนะคะอันนี้ใส่ไปขนาดนี้เพราะว่าที่บ้านชอบก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่แครอทที่เราเนี่ยค่ะแครอทที่เรา ซอยไว้นะคะใส่ไป ค่ะ ใส่ให้หมดแต่ผสมทีเดียวมือจะได้ไม่เปื้อน แล้วก็มีหอมใหญ่เนี่ยค่ะที่เราหั่นไว้นะคะใส่ลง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 ไป ค่ะ หอมใหญ่นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็มีต้นหอมเนี่ยนะคะต้นหอมใส่ไปเลย ใส่ไปเลยต้นหอม ค่ะทีนี้ก็คลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าเครื่องทั้งหมดเครื่องผสมทั้งหมดทั้งแป้งด้วยนะคะแป้งที่อยู่ในนี้นะคะก็ผสมเนี่ยนะคะขยำขยี้ไปเลยค่ะ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะเนี่ยโอ้โหหอมจริงๆยังไม่ทัน ยังไม่ทันหมักเลยหอมแล้ว หอมจริงๆค่ะ นี่นะคะเราก็ขยำอย่างนี้นะคะสีนี่ก็ได้สีอย่างเงี้ยค่ะสีสีพริกป่นเขา นะคะถ้าชอบ ให้สีแดงกว่านี้ก็ส่วนผสมก็เพิ่มได้นะคะ ไม่ได้ จำกัดอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่าเราชอบรสไหนเราก็ทำรสนั้นนะคะเนี่ยสีสวยเลยสวยแล้วนะคะเห็นไหมคะสวยอ่ะ นี่นะคะคลุกเคล้าให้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  สัดส่วนเข้าเข้ากันดีเลยนะคะเนี่ย สีสันเริ่มเป็นกิมจิละ นี่นะคะแล้วก็ลองชิมดูนะคะพอเป็นตรงนี้แล้วลองชิมดูว่าได้ไหมนะคะลองชิมดูเดี๋ยวชิมนิดนึง อืมอร่อย แต่อยากอยากให้หวานอีกสักนิดนึง เดี๋ยวขอน้ำตาลเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะน้ำตาลทราย ขอน้ำตาลทรายสักเพิ่มอีกสัก สักสองช้อน ก็จะเข้มข้น ใส่ไปเลยค่ะสองช้อนเลยค่ะโรยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เพิ่มเพิ่มสัดส่วนได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะใครอยากจะชอบรสไหนเนี่ย ที่บ้านทานหวานนิดนึง นะคะอันนี้ที่มันมีเปรี้ยวนิดๆก็คือจะเป็นเปรี้ยวของเอ่อน้ำบ๊วยอะค่ะน้ำบ๊วยที่เราใส่ลงไปจะมีเปรี้ยวนิดๆนี่ค่ะใส่น้ำเชื่อมก็ได้ใส่ เอ่อ น้ำตาลทรายเพิ่มก็ได้นะคะถ้าเราอยากจะให้มันหวานแค่ไหนก็ เดี๋ยวลองชิมดูอีกนิดนึงนะคะว่าพอหรือยังตามต้องการหรือยังนะคะ ได้แล้ว อร่อยเชียว ทีนี้เราก็เอา ผักกาดที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้ค่ะเอามาใส่ นี่นะคะเปิดทีละทีละกาบนะคะก็ใส่ลงไปถูกเนี่ยค่ะ ใส่ให้เขา ทั่วๆนะคะอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยใส่แบบนี้เลย ค่ะ ดูแล้วก็ลองไปทำทานกันนะคะ เพื่อนๆคะ เนี่ย แล้วก็จะติดใจมันอร่อยจริงๆอะค่ะจริงๆเนี่ยน้ำตาลถ้าชอบหวานนะคะใครๆที่ชอบหวานนะคราวที่แล้วที่ทำหวานกว่านี้นิดนึงอร่อยมากเลย สรุปแล้วใจจริงอะชอบหวานมากกว่า นี่ค่ะ ใส่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะง่ายไม่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองทำกันดู ค่ะเนี่ย ก็คลุกเคล้าเขาให้ให้ทั่วๆทุกๆกาบเลยนะคะแม้กระทั่งตรงใจเขาเนี่ยค่ะ ใจผักกาดเนี่ยค่ะ ใส่ให้ทั่วเลยเล็กๆน้อยๆก็อย่าปล่อยนะคะตรงนี้เล็กๆเนี่ยใจเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยใจนิดๆหน่อยๆ <laughs> หัวใจเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้ละ ขอกล่องใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็มาใส่อีกนะคะ ข้างนี้ค่ะข้างนี้ นี่ก็เอาใส่ใน กล่องได้เลยนะคะเนี่ยหมักไว้อย่างนี้ เนี่ยค่ะเริ่มเนี่ยหนึ่งหนึ่งหัวก็หนึ่งกิโลเนี่ยค่ะ พอดีเลยเครื่องที่เราทำไว้เนี่ยแต่ถ้าเหลือนะคะเครื่องเหลือก็ไม่ต้องกังวลนะคะมีผักอะไรก็เอามาใส่ได้เลย เอามาดองได้เลย เนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยนะคะ มีผักอะไรก็มาเติมได้จะเป็นไชเท้าจะเป็นเรดิสหรือว่าจะเป็นผักต้นหอมผักอะไรก็ได้ที่เราชอบค่ะทานใส่ได้ทุกผักเลย นะคะเนี่ยค่ะ ใส่ทั่วๆเลยนะคะทุกใบเลยนะคะ นะคะ เนี่ยแค่นี้ไม่ยุ่งไม่ยากเลยค่ะ นะคะเนี่ยต้องใส่ให้ทั่วจริงๆนะคะ นะคะผักพอเราไปดองแล้วเขาจะนิ่มเห็นไหมคะใส่ง่ายนะคะเนี่ยเขาจะเกาะดีด้วยนะคะ จะเกาะ เหลือก็ไม่ต้องกังวลนะคะเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เนี่ยค่ะส่วนที่เหลือก็เป็นที่เราหั่นหั่นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยที่หั่นเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยค่ะเสียดายนะคะเอามาขยำรวมเลย เนี่ยค่ะใส่ได้ขยำรวมเลยค่ะ เห็นไหมคะ เท่านี้เราก็ได้กิมจิอร่อยกินทั้งบ้าน แจกเพื่อนบ้านได้ด้วย <laughs> ข้อสำคัญ ก็คือสะอาด เราล้างของเราแบบ นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยขยำให้ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ ส่วนผักกาดเนี่ยที่เราดองไว้เมื่อกี้เนี่ยดองเกลือไว้อะค่ะ นี่จะประมาณชั่วโมงกว่าๆเองนะคะเนี่ย แล้วก็ล้างเอาเกลือออกแล้วก็เนี่ยค่ะใส่ลงไปอย่างนี้เสร็จละ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาบรรจุใส่กล่อง ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยกล่องเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จละส่วนอันนี้ก็ไว้ข้างๆก็ได้ค่ะ ที่ที่เราหั่น ไว้นะคะเอาไว้ข้างๆกันก็ได้นะคะเท่านี้ก็ได้ทานแล้วค่ะกิมจิอร่อยอร่อยเห็นไหมคะเสร็จแล้ว <laughs> อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบหรือว่าถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้คุณนายลำเพยด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ